กทมนะคะได้ยินหรือยังนะคะ ขยับรถให้ด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
ทาแป้งรอ รถคู่นิวปะคะเนี่ยหกขอไข่บอยไม้อะไรเนี่ย ค่ะไปขยับรถด่วนเลยนะคะคุณพี่เขาประกาศอีกแล้วนะคะเดี๋ยวโดนดุนะคะเนี่ย สงสัยล้อหาย ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาจ๋าพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะไปพบกับต้นข้าวแล้วก็วงสอนสุพรรณโชว์นะคะที่วัดบางซ้ายในนะคะเวลาไม่เกินสองทุ่ม สองทุ่มแม่แม่ไม่แดงประจำงานได้อย่างเงี้ย สองทุ่มค่ะสองทุ่มดนตรีสดนะคะใครชอบรำวงนะคะพรุ่งนี้ไปพบกับต้นข้าวและสอนสุพรรณโชว์ได้ที่วัดบางซ้ายในนะคะไปไหม ไป ไม่ไปไม่ได้งอนนะคะ ส่วนถ้าใครอยู่ใกล้นะคะตลาดสุวรรณเกลียวทองนะคะก็ไปพบกับหนู กับรายการไปนะคะกับรายการดวลเพลงชิงทุนจ้า ดวลเพลงชิงทุนสัญจร เป็นจังขากี่โมงกี่โมง ประมาณไม่รู้พี่มอนบอกไม่รู้ ประมาณสามทุ่มสี่สิบนะคะประมาณนี้ก็ถ้าเสร็จจากบางซ้ายในพวกก็ไปต่อเลยนะคะพรุ่งนี้มีสองงาน วันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตทิ้งท้ายเพลงสนุกๆนะคะแล้วก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงชาวอยุธยาแล้วก็ที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะอย่าลืมไปช่วยกันโหวตต้นข้าวสุปรียาหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า คุณแม่อย่าเพิ่งหาวอย่าเพิ่งหาวเหลืออีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะที่บางอะไรนะคะ บางซ้ายในใช่ไหมคะอันนี้บางอะไรนะคะ บางปะอิน แล้วบางปะกงนี่ที่ไหนนะคะ ไม่ได้อะคุณนิว <laughs> ไม่ได้ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้บางเอาไม่ใช่ บางบางซ้ายในพรุ่งนี้เจอกันนะคะแล้วก็วันนี้บางประอิน <laughs> นึกนึกอยู่ข้างหลังยังเยอะอยู่เลยบอกมือให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะอยุธยาขอบพระคุณมากเสียงปรบมือดังๆให้อยุธยาจ้า วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะ หนูต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคเรียบร้อย